กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเต็มสิบนะครับวันนี้ผมหยิบยกเอาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างกลางสัปดาห์มาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองคู่นะครับก่อนที่จะไปว่ากันถึงรายละเอียดต่างๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคัดเลือกทีมเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้พินิจพิจารณาและวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ส่วนคลิปที่แล้วใครที่ตามมาเรียกได้ว่ากินเต็มๆแบบจุกๆกันเลยนะครับวันนี้เลยจะจัดหนักให้ทุกคนลองเอาไปเป็นตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจดูนะครับซึ่งวันนี้ผมก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองมาแบบละเอียดแล้วนะครับก่อนที่จะมาแนะนำให้ทุกคนลองนำบทสรุปที่ผมจะนำเชียร์ในวันนี้ไปตัดสินใจกันอีกทีก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกคนนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับเป็นการพบกันของทีมอันดับสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับสี่อย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูก่อนนะครับตอนนี้กลายเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆเลยนะครับนัดล่าสุดก็คัมแบ็กกลับมาได้จากการโดนนำไปก่อนจนกลายเป็นสถิติการคัมแบ็กมากที่สุดในลีกไปแล้วนะครับทำให้ตอนนี้แมนยูรั้งอันดับสองของตารางมีเจ็ดสิบคะแนนตามหลังแมนซิตี้ทีมอันดับหนึ่งอยู่สิบคะแนนนะครับโดยแมนยูแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดและก็ยังทิ้งห่างอันดับสามเชลซีอยู่หกแต้มและเจ็ดแต้มจากเลสเตอร์เรียกได้ว่าอันดับสองนั้นคงไม่หลุดมือไปอย่างแน่ๆแล้วนะครับห้านัดหลังสุดในลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยชนะไปสี่นัดส่วนตัวผู้เล่นของแมนยูช่วงนี้ถือว่างานหนักเลยนะครับเพราะมีนัดตกค้างและต้องเล่นติดต่อกันสามนัดในเวลาห้าวันทำให้ต้องมีการจัดการตัวนักเตะพอสมควรนะครับก็ขึ้นอยู่กับโซชานะครับว่าจะจัดการอย่างไรแต่เท่าที่ดูมาหลายๆนัดก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับที่ลงมาอยู่เรื่อยๆแต่จะมีการเปลี่ยนออกก่อนเวลาอยู่บ้างเล็กน้อยก็ต้องไปดูเรื่องสภาพนักเตะอีกนะครับแต่ตัวผู้เล่นหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไปดูทางผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับตอนนี้อยู่อันดับสี่นะครับล่าสุดเพิ่งโดนเชลซีเบียดแซงขึ้นไปแทนที่อันดับสามโดยเชลซีนั้นนำอยู่หนึ่งคะแนนซึ่งถ้านัดนี้เลสเตอร์สามารถเอาชนะแมนยูได้ก็จะแซงเชลซีขึ้นไปรั้งอันดับสามชั่วคราวก่อนนะครับทำให้นัดนี้ต้องจริงจังและยังต้องเก็บแต้มจากแมนยูไปให้ได้ก่อนนะครับอย่างน้อยก็เพื่อจะทิ้งห่างอันดับห้าอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกไปก่อนเพื่อการันตีท็อปโฟร์นะครับห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์นั้นเลสเตอร์แพ้แค่นัดเดียวนะครับคือนัดล่าสุดที่แพ้ให้กับนิวคาสเซิลสองต่อสี่คือนัดนั้นเรียกได้ว่าผิดฟอร์มกันไปเลยทีเดียวนะครับนิวคาสเซิลก็เล่นได้ดีมากๆด้วยนะครับแถมโดนนำไปก่อนสี่ลูกเลยนะครับเลสเตอร์ ยิงได้สองลูกจากช่วงท้ายเกมนะครับส่วนตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับสำหรับตัวหลักที่ลงกันเป็นประจำอยู่แล้วเรียกได้ว่า full team กันเลยทีเดียวเลยนะครับสถิติที่เจอกันมาของคู่นี้ห้านัดหลังสุดแมนยูแพ้ให้เลสเตอร์นัดเดียวนะครับคือนัดในฟุตบอล เอฟ เอ ครับแต่ถ้านับเฉพาะในลีกเลสเตอร์ไม่เคยเอาชนะแมนยูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเตะที่บ้านใครก็ตามแต่อีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจคือเลสเตอร์ไม่เคยบุกมาเก็บแต้มจากแมนยูได้เลยคือเอาง่ายๆถ้ามาเยือนแมนยูนั้นคือเลสเตอร์แพ้รวดเลยนะครับคู่นี้แมนยูนั้นเป็นต่อเลสเตอร์อยู่นะครับคือต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมก็ยังมองว่าแมนยูยังคงจะเอาชนะเลสเตอร์ได้อยู่นะครับเพราะตอนนี้แมนยูอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจมากๆและเลสเตอร์เองก็แพ้มาในนัดล่าสุดห่วงในเรื่องของกำลังใจและความมั่นใจของนักเตะเลสเตอร์มากกว่านะครับผมให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแน่นอนครับไปดูกันต่อที่คู่ที่สองเลยนะครับระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้เตะกันไปแบบไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ผมหยิบยกคู่นี้มาเพราะเป็นทีมระดับเดียวกันและตัวผู้เล่นก็พอใช้ได้ทั้งคู่นะครับน่าจะสนุกกันเลยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นอยู่อันดับสิบหกมีสามสิบเจ็ดคะแนนนะครับห่างโซนตกชั้นอยู่สิบคะแนนนะครับซึ่งถ้ามองตามความเป็นไปได้ก็สบายตัวแล้วนะครับคงจะเล่นแบบไม่ต้องกดดันอะไรแล้วห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยแพ้ไปถึงสี่และเสมอหนึ่งเท่านั้นถือว่าอาการหนักพอสมควรเลยนะครับสำหรับเซาท์แฮมป์ตันโดยนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ส่วนตัวผู้เล่นนะครับจะขาดทางด้านของแดนนี่อิงส์และโรเมอูที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็นำทีมโดยวอร์ดเพลา วอลคอตเชอดัม นาธานเรดมอนนะครับตัวหลักๆที่เหลืออยู่ก็ยังพร้อมกันครบนะครับไปดูทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันนะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบสามมีสี่สิบเอ็ดคะแนนห้านัดหลังสุดนั้นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับแต่ล่าสุดนั้นบุกไปเอาชนะทีมตกชั้นอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทีมนั้นเล่นด้วยความที่ไม่ต้องลุ้นหรือกดดันอะไรเช่นเดียวกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแค่เป็นการเตรียมตัวที่จะไปเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แค่นั้นเองนะครับส่วนตัวผู้เล่นของพาเลซนั้นก็นำทีมโดยซาฮาเบนเตเก้เอลเซ่นะครับที่ยิงได้ในนัดก่อนนะครับก็พร้อมลงสนามนะครับรวมไปถึงคู่เซนเตอร์อย่างเคฮิลและคูยาเต้นะครับและก็ผู้รักษาประตูอย่างวิเซนเต้กวยต้านะครับที่เก็บคลีนชีทได้ในนัดก่อนก็ฟิตเต็มที่นะครับสถิติการพบกันของคู่นี้สี่นัดหลังสุดก็สลับกันแพ้ชนะมาฝั่งละหนึ่งครั้งนะครับที่เหลือก็เสมอกันไป เกมนัดนี้เจ้าบ้านนั้นเป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับเพราะความที่ได้เล่นในบ้านแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าทางผู้มาเยือนยังมีทีเด็ดของกองหน้าอย่างซาฮาและเบนเตเก้ที่ดูจะเฉียบคมกว่าเพราะทางด้านเจ้าบ้านนั้นขาดตัวจบสกอร์อย่างแดนนี่อิงไปนะครับทำให้ความน่ากลัวนั้นลดลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ผลงานเองนัดหลังๆก็แพ้มารวดนะครับก็ต่างจากคริสตัลพาเลซนะครับที่นัดล่าสุดก็มาเรียกความมั่นใจได้นะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซไม่แพ้แน่นอนครับรอลุ้นถึงชนะเลยนะครับผม มาสรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับสองคู่คืนนี้ที่ผมนำมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ชมและก็เอาไปประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมให้เชียร์ไปที่แมนยูแล้วก็พาเลซนะครับสองทีมนี้ชนะแน่นอนครับจัดเต็มวินวินกันไปครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบอลเต็มสิบด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็นำทีเด็ดมาฝากทุกคนแบบนี้ทุกๆวันที่มีบอลเลยนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดี